เอาเข้ามาเข้ามานะครับนะ นี่แหละครับ อ่า เรื่องนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันผิดสังเกตมาตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มแรกแล้วนะครับ เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องเปิดรับบริจาค ย่ามใจแล้วทีนี้ พอเห็นเม็ดเงินเข้ามาปั๊บ เปิดบริจาควันแรกเลยนะครับ แล้วคุณคิดยังไงถึงจะมาเปิดรับบริจาคนะครับ เห็นไหมแผนการมันนะผลประโยชน์ผลประโยชน์เนี่ยเข้ามันหมดเออผลประโยชน์เข้ามันหมดทีนี้นะครับอืมขนาดดารุงดาราเนี่ยเขายังโกงกันได้เลยนะครับ อีนี่โอ้ยอีนี่ก็เอาใหญ่เลยทีนี้ ติดนิสัยย่ามใจไง เพราะเคยได้มาแบบง่ายๆวันแรกก็เปิดรับบริจาคเลยจ้าอ่านะครับ ได้ไปเยอะทีนี้ แล้วทีนี้พอเห็นเม็ดเงินเข้าในโทรศัพท์ เปลี่ยนโทรศัพท์ทีนี้อ่าเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เอายี่ห้อดีๆเลยนะครับ ใช้ iPhone เลยทีนี้โบ้ยตายแล้วครับ หลังจากมีเงิน สามพันทีนี้อ่าเพราะถูกอ่าลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เออเรื่องเงินขอทานอ่าผมก็พูดกับผัวว่าโอ้เรามาถูกทางแล้ว ถ้าถ้าถ้าเขามาถูกทางเลยแม่รวยเฮาโอ้ยตุ๊กตาเฮานี่อยากให้พ่อให้แม่รวยเถอะนะลูกเอ้ยน้องดีจังเลยจบจังเลยนะน้องปะนี่อ่านะครับตุ๊กตาเพิ่นน่ะนะเฮ็ดให้พ่อให้แม่ฮังเฮ็ดให้พ่อให้แม่รวยเถอะเนาะเพิ่นว่า มันเป็นแบบนั้นเด้บ่ต้องไปหามันดอกบ่ต้องไปดอก แต่ข้างบ้านข้างเมืองก็หาสิไปเฮ็ดหยังไปมันเมื่อยหาสิแตกติจะได้สิไปไปอย่าบ่บ่จากเพิ่นว่า <laughs> สิไปหยังบ่แม่นหน้าที่เฮาเนาะเพิ่นว่าเฮามีหน้าที่เซิงซื่อๆเนาะเฒ่าเนาะเพิ่นว่าบ่ไปก็อย่าดอกบ่ตายดามึง ฟังกูนี่เด้อมึงบ่ต้องเว้าหยังเด้อกูสิเป็นผู้เว้าผู้เดียว <laughs> มันปึกมึงหนามึงน่ะมึงบ่ต้องเว้าดอกกูสิเว้าเอง <laughs> เห็นบ่นะครับนะ ถ้าคนเรามีความบริสุทธิ์ใจเอาเขาก็อยากฟังอ่าผู้เป็นพ่อพูดบ้างเนาะอ่าหัวอกความรู้สึกไง จะพูดแบบไหน อีนี่ต่อแทนหมดบัตรนี่โบ้ยตายแล้วชีวิต <laughs> มันบ่ผิดสังเกตผู้เจ้าบ่ฟังผู้เจ้าบ่เบิ่งบ่ครับอ่ามันผิดสังเกตตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจบ่ข่อยเว้านี่นะนะเออมันผิดสังเกตมาตั้งแต่วันแรกแล้ว อืมนั่งโจโลอยู่บัดนี้อีหาน่ะก็นั่งเต็งแต่ที่ก็นั่งเสียค่อยอยู่บัดนี้ รอลุ้นเงินบริจาคจะไปใส่หาสิแตกบ่สุดขาวห่มขาว มันสิเห็นตีมันจะเห็นตุ๊กตา มันไม่เห็นนะครับ นะ จะไปอาศัยคนบ่
เห็นไหมเนี่ย
ใช่ลูกเออใช่ลูกใช่เต้าเขาไหมนี่ใช่ตุ๊กตา ของเขาไหมล่ะ
ความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย
เออ
สดสดร้อนๆเลยเนี่ย
มันไม่มีเลย
เรื่องของนักนักข่าวเนี่ย
ใช่
พอเขา รู้ผล
ใช่เขาไม่เผาเลยนะ
นี่ เขาอายัดไว้เลยนะ
เออเห็นไหมครับนักข่าวที่เสียชีวิตนี่ เขารอผลพิสูจน์นี่ เมื่อว่ามีพบเมื่ออะไรเมื่อรู้ว่าพบอ่ามีสารไซยาไนด์
ไซยาไนด์
พ่อแม่เขาไม่ได้เผานะ ทำไมเขาถึงไม่เผาไงอีนี่มีแต่จะกี่อย่างเดียวที่นี่จากไฟต่ำอย่างเดียวโอ้ยตายแล้วชีวิต มึงมึงพูดได้ยังไงว่าเป็นความคิดของมึงที่จะไปไปตรวจที่โรงพยาบาลตัวตุน
บ่แม่นเด้อคนรู้จักหมดบ้านหมดเมืองว่า
มันบอแมนความคิดของมึงกับตัวตูนอีควายพูดเอาดีเข้าตัวเอาช่วยให้คนอื่นอีสัตว์ มึงพูดได้ยังไง เออ เออมึงพูดได้ยังไงว่าเป็นความคิดของมึงอีควาย เออ ถ้ามึงเป็นพ่อเป็นแม่แบบเขานี่นะโอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันไม่ได้เป็นแบบนั้นขนาดโรงพยาบาลมึงยังไม่ไปเลย เออเขาไปตรวจพิสูจน์ให้คนอื่นนู่นไป อะไรที่เสียเงินเสียทอง เออให้ญาติพี่น้องตัวเองไป ถ้าอะไรเป็นเงินเป็นคำเนี่ยมาให้กู เห็นไหม แค่นี้ยังดูไม่ออกเหรอครับทำไมโง่จังถามหน่อยสิ เออ ถ้ามันรักตุ๊กตาของมันนี่โอ้ยมันวิ่งเจ้นไปตั้งนานแล้ว กูไม่ถูก กูบ่ถือตากูแต่มือแรกพุ่นโอ้ยมัวนั่งถามหยังกูก็ยังเว้าอยู่กูยังคิดอยู่
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว บัดที่เรื่องเกิดกับตัวเองทำไมวิ่งไปได้อย่างไปหาในอำเภอหรือว่าไปศูนย์ดำรงธรรมอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่คือไปได้ซะบัดนี้
ก็ไปได้
คือบ่ได้เมารถซะบัดนี้ โอ้ยคนเราถ้ามันเมารถเมาลาเมานั่นเมานี่มันบ่แม่นครับมันเป็นข้อแก้ตัว เขาไปสองโรงพยาบาลสามโรงพยาบาลบ่ได้ไปจักโรงพยาบาลเลยครับ อืม นะครับ ไปไหนไปไปโรงเบียร์เปิดพูดไป
ไม่ลงเบียร์
<laughs> ไปโรงเบียร์พูดแล้วครับโรงเหล้านู่นแล้ว ปัดไปนั่นบ่ย่านเมาจักเม็ดเนาะ
ย่านแต่บ่เมา
ย่านแต่บ่เมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ปัดปอนลูกตะลาง <laughs> ปันเทลงปันเทลงหู <laughs> โอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อืมเห็นว่าแหล่ๆดำๆเนี่ยเบ้ยครับกินนั่นๆๆบ่ต้องห่วงเด้อนะครับนะ <laughs> อืม นะครับ กินก็บ่แม่นกินธรรมดาเพิ่นกินลี่พุ่นใดครับบ่แม่นธรรมดาบ่แม่นพ่อดามเด้ออืมคอยี่ห้อเด้อคอเพิ่นเพิ่นสิแตกลี่บ่เด้อนะครับรีบ่เพื่อนเพิ่นว่ารีบ่มึงมาเลยเด้อมึงมาเลยเด้อกูจะผัวกูไปรับมึงเพิ่นว่าบุญบ่มี <laughs> เออกูจะผัวมึงไปรับมึงกินสิแตกลี่เพิ่นว่ามื้อนี้เออจะโทรบ่ถือกันเด้เมารถมันบ่แม่นครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันเป็นมันเป็นคำพูดที่ง่ายเกินไปนะครับมันเป็นข้อแก้ตัวมันเป็นข้ออ้างแต่มันฟังไม่ขึ้นเข้าใจไหมมันฟังบ่ขึ้นเข้าใจบ่สำหรับความคิดผมนะครับที่ได้ฟังแล้วอูมันไม่ใช่ครับมันไม่ได้กระตือรือร้นอะไรสักอย่างเลยนะครับแต่เวลาอะไรครับออกมาพูดว่าอะไรนี่นะคะจะหาความเป็นธรรมความยุติธรรมให้กับตุ๊กตาของหนูค่ะนะหนูเป็นผู้เสียเส้นหนูเป็นผู้เสียเอ็นค่ะนะอืมเป็นผู้เสียเอ็นค่ะเป็นผู้ต้องสงสารค่ะผู้ไหนบัดนี้สงสารสุดตีนนี่บ่มันเป็นอะไรให้น่าสงสารกูถามหน่อยสิเอาดันๆนะครับดันๆนะดันๆเจ็ดร้อยไลค์อืมเอาเข้ามาเข้ามานะดันๆให้ด้วยสงสารสุดตีนนี่บ่นี่แหละครับผมเปรียบเทียบอะไรครับกับแม่นักข่าวที่เสียชีวิตนี่เมื่อเขารู้เมื่อเขาพบว่าอะไรครับเมื่อแพทย์พิสูจน์ออกมาแล้วว่าลูกเขานี่พบสารไซยาไนด์เขาไม่เผาเลยจนกว่าอะไรจนจะได้คำตอบที่ชัดเจนมันไม่เหลือนี่หาตามนี้เอามาจากโรงพยาบาลแล้วมึงจะไฟต่ำเลยทีนี้โอ้กูก็งึดเหมือนกันน่ะนะเขาก็งงทั้งบ้านทั้งเมืองมันนี่ตามรถจี้รถไปเลยไปเลยเพราะหนังหน้าตุ๊กตามึงยังไม่ดูเลยหันขางเสร็จก็คือปิ้นป่าปิ้งป่านี่ขนาดเขาเห็นเกิบแล้วมึงยังไม่ไปเลยจิตใจพวกมึงทำด้วยอะไรกูถามหน่อยสิฮะจิตใจพวกมึงทำด้วยอะไรกูยังงงกับชีวิตพวกมึงเลยเขามาบอกถึงบ้านแล้วเจอแล้วเจอแล้วเออเจอเกิบแล้วเจอรองเท้าแล้วเซ้ยบาดนี่เหมือนรู้อะไรสักอย่างไงนะครับเหมือนรู้อะไรสักอย่างเลยเห็นไหมเออมันเป็นแบบนั้นนะครับในนิทานเรื่องนี้น่ะนะเออทำไมคุณถึงดูไม่ออกทำไมคุณถึงไม่ตีโจทย์ไม่แตกครับผมเออแต่มันก็ตือรือร้นไหมวันแรกก็ยังเปิดรับบริจาคเลยกูก็ยังงงเลย